ค่ะสำหรับสาวๆราศีตุลนะคะสาวๆราศีตุลนะคะบุคลิกนะคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเป็นคนที่รักสวยรักงามอยู่แล้วค่ะแล้วก็มีความหวานซ่อนเปรี้ยวนะคะเพราะนั้นสีนะคะที่เอามาใช้ในการแต่งหน้าเนี่ยจะเหมาะมากๆเลยนะคะกับการที่เป็นใช้โทนพาสเทลโทนชมพูนะคะโทนที่มีอะไรวิบวับ shimmer นะคะสาวๆราศีตุลเนี่ยใส่ชุดแบบนี้หรือว่าใส่อะไรที่เป็นเครื่องประดับหรือว่าใส่อะไรที่เป็นแบบ make-up แบบนี้นะคะจะทำให้ดูแบบขับผิวขับราศีมากๆเลยนะคะโดยวันนี้นะคะเมย์ก็เลยจะเลือกนะคะเป็นการแต่งหน้าโทนชมพูพาสเทลขึ้นมานะคะเพื่อให้ลุคนี้มันดูสดใสนะคะแล้วก็ให้เข้ากับเครื่องประดับของเราด้วยนะคะค่ะแล้ววันนี้นะคะเมย์ก็เลือกเป็น palette ของ Dose of Color Ice Cream นะคะซึ่งเป็น palette ที่มีสีโทนพาสเทลสีโทนชมพู shimmer แบบที่เราอยากได้นะคะโดยวันนี้นะคะเมย์จะเลือกแค่ประมาณ สามถึงสี่ สาม สองถึงสาม สีเท่านั้นนะคะเพื่อเป็นการแต่งให้ไม่ได้ลุคนี้ขึ้นมาเนี่ยดูสีเนาะเข้ากันมากๆเลยนะคะกับสาวราศีตุลสำหรับสีแรกนะคะที่เมย์จะใช้ในวันนี้ค่ะจะเป็นสีโคนนะคะสีน้ำตาลสีนี้นะคะซึ่งเป็นเป็นน้ำตาลแบบออกชมพูแดงๆนิดนึงนะคะจะใช้บริเวณหางตาค่ะและเกลี่ยนะคะเพื่อให้เราเนี่ยเห็นกระบอกตาที่ชัดเจนนะคะแล้วก็จะยิ่งเพิ่มค่ะมิติให้กับดวงตาของเรานะคะโดยที่เริ่มคัดจากตรงนี้นะคะไล่ขึ้นมาเลย จะเป็นสีน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลโทนแดงๆนิดนึงนะคะ ใช้แป้งแบบนี้นะคะแป้งแฟลตแบบนี้ที่หัวเฉียงนิดนึงก็ได้นะคะเพื่อจะได้ง่ายต่อการคัดเบ้าแบบนี้ พอเราได้นะคะสีน้ำตาลค่ะบริเวณหางตานะคะอย่างที่บอกลุคนี้นะคะมันจะเป็นหวานซ่อนเปรี้ยวค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะวิงหางออกไปนิดนึงนะคะวิงกระบอกตาออกไปนิดนึงนะคะเพื่อให้รูปทรงของดวงตาเนี่ยมันเปิดออกนะคะและต่อไปค่ะเมย์ก็จะใช้เป็นสีพาสเทลสีชมพูสีนี้นะคะเป็นสีบับเบิ้ลกัมค่ะแถบไปบริเวณทั่วตั้งแต่หัวตานะคะไปถึงกลางตาเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะลงสีบับเบิ้ลกัมไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้ดวงตาสีชมพูคู่สดใสนี้มาเลยนะคะแต่เราค่ะต้องขอเติมอีกนิดนึงนะคะด้วยสีโคนสีแรกนะคะสีน้ำตาลสีแรกนะคะบริเวณหางตาค่ะเพื่อเน้นนะคะ inner liner ด้านบนนะคะให้มันดูยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้ดวงตานะคะยิ่งกลมโตดูสดใสมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่นะคะ พอเราเติมสีโคนขึ้นไปนะคะ เห็นไหมคะ ดวงตามันก็ดูมีมิติเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อเปลือกตาชั้นบนนะคะ แล้วก็เอ่อโครงเบ้าตานะคะ มันดูเชื่อมกัน แล้วก็ใช้สีโคนสีเดิมเลยค่ะ แถบขึ้นมานะคะ แล้วก็กดไปบริเวณหางตาล่างค่ะ เพื่อให้เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน พอเราเชื่อมนะคะ ตาบนตาล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมหัวตานะคะ ใช้แปรงที่เล็กลงมาหน่อยก็ได้ค่ะ ในการแถบสีบับเบิ้ลกัมสีชมพูนะคะ แถบไว้บริเวณหัวตาค่ะ เพื่อยิ่งเพิ่มให้สีชมพูเนี่ยมันโดดเด่นชัดขึ้นนะคะ ใช้แปรงเล็กเพื่อที่จะเข้าไปซอกซอนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้สีตาแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาใส่อายไลเนอร์ค่ะ โดยวันนี้นะคะ เมย์เลือกอายไลเนอร์ของ Coslook นะคะ เป็นสี brown สีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าอยากให้ลุคนี้เป็นลุคโทนหวานๆค่ะ ขอบตาเราเลยจะไม่ใช้สีดำเพื่อให้มันดูแน่นจนเกินไปนะคะ เราก็ใช้เป็นการกรีดค่ะบริเวณขอบขนตานะคะ โดยวันนี้เนี่ยอาจจะนูนบริเวณกลางตานิดนึงนะคะ แล้วก็วิงหางตกๆลงไปที่ปลายตาค่ะ หลังจากได้ขนตาปลอมเรียบร้อยแล้วนะคะ ดวงตาก็ดูหวานเชื่อมมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดมดมาเดินใกล้ๆเนี่ยต้องส่ายหน้าแน่ๆเลยนะคะ แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะ วันนี้นะคะมิก็จะเลือกปัดแก้มของเกอแรงนะคะ บัตรเกอแรงตัวนี้นะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็คือเนื้อเขาเนี่ยจะมีความแบบวาวๆ เหมือนมี shimmer มีความไฮไลท์ แต่ว่าไม่ได้เยอะจนเกินไป คือเหมือนมันจะแบบดูมีมิติ ไม่ได้เป็นไฮไลท์จ๋าๆนะคะ เป็น blush ที่มันเป็นกึ่งไฮไลท์เนาะ มันก็เลยทำให้หน้าเราเนี่ยจะดูมีมิติเหลือบๆ เห็นไหมคะ มันก็จะดูแบบมิติ เพราะวันนี้อย่างที่บอกนะความตั้งใจนะคะ อยากให้ผิวมันดูเป็นแบบฉ่ำๆวาวๆนะคะ ดูสุขภาพดี นี่ ปัดได้เลย หวานพาสเทลมากเลยไหมคะ ตอนนี้นะคะหน้าเราเนี่ยดูสดใสมากๆเลยนะคะ เหมาะมากๆนะคะกับการปรับเอาไปใช้ในลุคที่เป็นออฟฟิศนะคะ เพราะว่าจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะ เพราะว่ามันดูลุคเราเนี่ยดูสดใสเนาะ ดูสดใสดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อเมนะคะอยากจะคัดกรอบหน้าให้มันชัดเจนนิดนึงค่ะ โดยวันนี้ใช้เป็นของนานะคะ สีลากูน่าค่ะ คัดบริเวณกรอบหน้านิดนึงนะคะ ถึงจะหน้าใสแต่ว่าเราก็ต้องมีโครงหน้าที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็คัดบริเวณนิดนึง เบนๆนิดหน่อยนะคะ เพราะด้วยความที่ว่าวันนี้นะคะ สีเราเนี่ยมีความ เงาๆนะคะ แล้วก็อยากให้กรอบหน้ามันชัดเจนนะคะ เรามา complete look นี้นะคะด้วยการเติมปากกันดีกว่าค่ะ โดยวันนี้นะคะเมย์ใช้เป็น แม็ก ค่ะ สี Please Me ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า finish look วันนี้จะเป็นยังไงสำหรับสาวๆราศีตุลนะคะ น่าจะถูกอกถูกใจกันนะคะ เพราะว่าสีนี้เนี่ย match กันมากๆเลยนะคะ กับสาวๆราศีตุลนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ สาวๆราศีตุลนะคะ เป็นสาวๆที่มีความคิดประดิษฐ์ประดอยนะคะ รักตัวเองชอบแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ ชอบอะไรที่เป็น gimmick detail ค่ะ และสีที่เหมาะมากๆกับสาวๆราศีตุลนะคะ คือสีโทนชมพูค่ะ สีโทนพาสเทล โทนสดใสนะคะ เพราะด้วยอุปนิสัยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่มีนิสัยหวานซ่อนเปรี้ยวนะคะ ซึ่งเหมาะมากๆเลยค่ะกับ total look ทั้งหมดในวันนี้นะคะ เพราะว่าเครื่องประดับของเรานะคะ เป็นทัวมารีนสีชมพูแสนสดใสค่ะ ที่ช่วยยกระดับนะคะ ผู้ที่สวมใส่เนี่ยให้ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น เพียงแค่มีเครื่องประดับค่ะวันนี้นะคะ มีทั้งหมดนะคะ สามชิ้นก็คือต่างหูนะคะ แหวนแล้วก็สร้อยคอค่ะ เป็นทัวมารีนสีชมพูนะคะ ช่วยยกระดับนะคะ ผู้ที่สวมใส่ค่ะ ให้ดูสว่างออร่า มีความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วนะคะ เจ้าทัวมารีนเนี่ยถือเป็นอัญมณีแห่งความงามเลยนะคะ ที่จะช่วยส่งเสริมให้ผู้ที่สวมใส่เนี่ยดูมีเสน่ห์และดูทรงพลังมากยิ่งขึ้นค่ะ แถมยังช่วยยกระดับนะคะ การแต่งตัวชุดออฟฟิศแบบเดิมๆค่ะ ให้ดูมีอะไรนะคะ ดู luxury ขึ้นมาเลย นอกจาก make-up นะคะ จะสดใสแล้วนะคะ เครื่องประดับค่ะ ก็สวยสดใสเช่นเดียวกันค่ะ แต่งตามกันได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับ make-up โทนหวานๆพาสเทลแบบนี้นะคะ เปลี่ยนสาวออฟฟิศที่น่าเบื่อค่ะ ให้ดูมีอะไรขึ้นมาดูสดใสนะคะ แล้วก็ดู luxury ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจข้อมูลเกี่ยวกับอัญมณี AVALON นะคะอเมจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ให้ด้านล่างค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ กับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ของอเมค่ะ คลิปต่อไปนะคะอเมจะเข้ามาจับคู่เครื่องประดับชุดไหนค่ะ กับการแต่งหน้าโทนสีอะไรอีก ให้กับสาวๆราศีอะไรอีกนะคะ อย่าลืมเข้ามาติดตามและ subscribe ในช่องของอเมด้วยนะคะ